ไหน
Jeg.
เอาเนี่ยที่ใส่รองเท้านะ
Pappa, se, jeg har liten arm.
Du har liten arm, ja. Men du trenger ikke denne her.
ไหน
แล้วก็
Mm.
ทำอย่างนี้แล้ว
ไหนของเทเลสอ่ะ Alice
อย่างนี้
ได้มีหมวกยังมีมีมีเหมียว
อ่ะอันนี้ตัวเอง
มีเหมียว
เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้
Mm.
อืม
แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้
ไป let's go จะออกไปข้างนอกครับ <laughs> หนาว ว้าว ก็
Kan du få se det i midten, da? Altså, du eh, kan gå i først, kanskje?
ชาร์จแบต
Er det noe rot her, da?
พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นครับเก้าโมง หนาวครับตอนนี้มันน่าจะประมาณ ลบหนึ่งลบสองครับ โอ้ เดี๋ยวขึ้นรถ อันนี้ <coughs> ไม่มี <coughs> หิมะยังไม่ตกเนาะ ขึ้น อันนี้บ้านฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวมาแล้วไปกัน อ่าเทเลสอ่าเทเลซ่า bye bye ก่อนเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวห้างกันครับอ่าพร้อม bye bye โอเคเด็กๆเตรียม พร้อม
Nå skal du.
โอ้ยยายกินแล้วดูหาอัปเดต
นี่ครับมี car seat นะ car seat
Kan ikke
car seat
kan ikke sitte lenger eller kan ikke kjøre bil langt.
car seat เทเลส car seat นะครับเด็กๆก็จะมี car seat ของเด็กน้อยเนี่ย
Men uh, skal vi gå og hjem først, eller skal vi bare
Ja, vi kan, gjøre- vi kan gjøre det.
อ่ะอลิ ซ่า
Skal vi satte av noen til
นี่ก็มี car seat สองคันนะครับของที่
sette meg i åring.
car seat
Nei, Texas, men det er bare tull, ikke sant.
โอเคเดี๋ยว
Nei.
Dere blir med.
เราไป
Man sitter i
ตอนนี้จะไป Sweden นะครับ
แต่ว่าก็
Ti av ti.
Ja.
เย
Henge med, alt med.
้ ฝั่งนี้ก็ข้างหน้าโอเค
Skal jeg, skal jeg, jeg har aldri hørt om den.
Nei, men jeg kanskje vi fikser
ก็หนาวนะ ครับต้องมีหมวกนะ
Har du lite baksiden?
Kanskje.
นี่อ่ะเนี่ยรองเท้าเนลิสเป็นไง นี่รองเท้า
Fordi jeg min bil har en håndkle. Har du lite på på baksiden?
อ่า
Det har jeg.
ไปครับ
Det er tatt ut, så der er det bare poser, så
เดินทาง ตอนนี้จะไป ไปเที่ยวห้างที่ Sweden ครับ ไปแล้ว
Ah, Gita han setter det ned til beina Teresa.
Nei, jeg så det, jeg så det, så
Derfor hun var så sint.
Ja, jeg skjønner det. Da blir du skikkelig sint.
Uh-huh.
กินอะไร
แอปเปิล
แอปเปิลแอปเปิลอลิสก็กินแอปเปิล เอามีแอปเปิลครับ ระหว่างทางครับ
Nei, ikke mer. Ikke Det er bare tre igjen.
อ่า แปลว่า
Nei, det er to.
แปลว่าอีหยังแปลให้ผู้
Nei,
แปลว่าอะไร
ได้ล่ะ
tre.
หนูกินสองอันแล้วเหรอ
Nei, én.
มันบอกว่ามันเหลือสามอันบอก
มันเหลือสามอันอยู่ไหน
อยู่ในอันนั้นมัน
มันนับไปเลยเหรอ
เออ อยู่ในไอ้กล่องมันอ่ะ
อืม เป็น ตรงนี้ ข้ามเขตแดน อันนี้ อันนี้กำลังจะข้ามไป
See, nå er vi see, nå er vi, nå er vi i Sweden, i Sweden now.
นี่ไง เปลี่ยนเปลี่ยน ป้ายละ
อ่า Sweden
เอ็นว่านี่นี่ Sweden
Different uh, road signs, different.
มันดื้อมันตรวจบ่มัน
Seventy.
มันบ่ตรวจ
Customer เขตข้ามแดนจาก Norway ไป Sweden ครับ
ไม่ลง ปกติมันก็ลง นี่ไง ถ้าถ้าจะลงมันก็ล็อกไว้เลยได้ตะ
Children.
มันก็ล็อกหนีไว้แล้วเฮากะขี่เขาเนี่ย
Children.
อ๋อ
ขี่เขาไอ
ในช่องนี้
เออขี่เขาซองนี่
Jeg kjører på.
นี่ครับ เขตข้าม
ไม่เย่ไม่เย่เหมียวก็ไม่เย่นั่งถือตรวจอยู่หมองซื้อปุ่นละซื้อ Norway น่ะ ตรวจทางเขา
อืม
Norway เขาบอกคุณมีบัตรไหมว่าจัน
อืม
ก็ซื้อเขาไหมเหมียวอันนั้นหาทัดดับุตตาคนอะไรเก้
นี่ เขตนี้นี่คือข้ามขึ้นมาเขตสวีเอ่อ Sweden แล้วใช่ไหม
เออเนี่ย Sweden
ในระเบิดภูเขา
It looks same, same.
เผา <laughs> same same
เหมือนกันกับ Norway
Almost same, same people.
อยากไปเที่ยวสตอกโฮล์มอยู่เนี่ยเห็นไหมสตอกโฮล์มสตอกโฮล์มนี่มันเป็นเอ่อเมือง
Yeah.
สตอกโฮล์ม
หลวงเมืองหลวงของ Sweden เนี่ย
อ่าสตอกโฮล์ม
Jeg kan si at uh, Norge og Sverige er vennlig,
ไม่ คือ
venn, vennlige da, snille mot hverandre.
<coughs> คือมันเป็นเชงเก้นมันเป็น อี ยู มันเป็นเข้ากันได้หมดใช่ไหม
อืมมันเป็นมึงไปบ่ได้แค่อังกฤษกับสหรัฐ ถ้ามันเป็น
อ่า
เชงเก้นน่ะเชงเก้นน่ะ ถ้าเป็น วีซ่าเชงเก้น
Nei, Schengen, ja.
ไปบ่ ได้แค่
Ja, men da er vi, da er vi in European Union.
สห รัฐ
Ja,
เออ
det jeg tenkte på.
อูยูโร
ยูโร
Euro, European Union, Norway not uh,
เออ บ่แม่นแค่อังกฤษบ่แม่นแค่อังกฤษกับฝรั่งเศสนี่ไปได้
E U.
ฝรั่งเศสอิตาลีโปแลนด์เนาะปะปาเนาะ
Mange land.
เออ เยอรมันเยอรมันน่ะของถึกลังชุมลังลังโคมที่พ่อใหญ่ที่เพื่อนมึงฝากซื้อต้องไปซื้อเยอรมัน
Only, oh, yeah. The only uh, country not in European Union, Norway,
อืม
Iceland, Switzerland.
เออ
Yeah.
แต่ตอน Norway ของแพง Norway ของแพงที่สุดรองเท้าฮูกาที่กูซื้ออะ
Yeah.
Norway คู่ละสองพันกว่าบาทอยู่นี่คู่ละเจ็ดแปดร้อยไอ้ไข่กลมๆอ่ะ
แมคโดนัลด์แมคโดนัลด์
ไข่ไข่กลมๆที่เทเดซามันว่าทักทูเอกน่ะ มันเป็นนั่นมันเป็นอีหยังเกาะมันเป็นมันเป็นเขาอยู่ในนั้นแม่ตาเขาเกี่ยวเขาเอาเขาเอารถไถเกี่ยวเขาแล้วเขาก็เลยหมุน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 แล้วก็ห่อไว้ไหม
อืม นี่ครับ
ว่ามันหนาวอันนี้
บ้าน แม่น้ำ โอ้อันนี้เป็นวัดเหรอ
โบสถ์ <laughs> วัด
โบสถ์ นี่โบสถ์ครับ
บ่แม่นวัดได้โบสถ์
คันบ้านเฮาเอื้อนวัด บ้านนี่เอื้อนโบสถ์
เออ
เย่ เทเลเซ่นี่ครับเราก็
เอา
Sett det.
Fordi den, den bilen, det, det bytta ikke grense selv som ikke, ikke lik min bil.
Nei.
Derfor det var litt
ไปไป ไปที่เลยครับ
ไม่อะมาซื้อร้านเราซื้อ
อ๋อ
ๆเดี๋ยวหาปากกิลิงขอซื้อตะบุต
ตามหาร้านเรา
Nei, til.
จ้ะ easy parking
ชื่อว่า
Det er
System โบสเกต
Er det ikke greit?
for, for personalet.
โอ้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 
เออเออเออ
Bare parker her ute.
ซื้อร้านเหล้าไป ฉลองคริสต์มาสครับ
Fin bare en plass her.
เป็นไงเขาบอก
Christmas!
คริสต์มาส
แป๊บนึงนะมามีซื้ออันนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปห้างกันไปนู่นไปห้าง
ตอนนี้มาร้านเหล้ากันครับ โอเค จอดรถครับ
Christmas tree.
ตัง
ไอ้น้องไอ้น้องอุ้มน้องไม่ได้แล้ว อุ้มน้องไม่ได้ ไป ไป
ให้ลุงท่านั้นอุ้ม
I
ไปแล้ว
Wow!
ฮ่า อากาศหนาวครับ เดี๋ยวเราจะไป ซื้อเบียร์ก่อนนะครับ ซื้อไวน์นะ ห้างนะ นี่ เนี่ยอันนี้รถมาส่งเบียร์นะเขาก็
Jeg har bilen her borte ved jeg.
ซื้อไป เออแล้วรถมา
พวกที่น้องนี่จะแค่ก็
ไป
ต้องลองยิ้ม
No. I
โอ้ย
Nei, du greier å gå sjøl, Therese. Herregud. Skikkelig slappis.
หนาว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  <coughs> ประมาณ ตอนนี้ประมาณ สององศาครับ สามองศาครับ
Skal vi spise noe etterpå? Se hvis det er gutter, kanskje?
เบียร์
Nei, det var dårlig.
เหมาเบียร์ นี่ฝั่งนี้
Nei, vi sparer penger.
Ja, bare man finner kvelden. Ja.
อ่
ดังไม่กวางหน่อย
Jeg ser det rådyret.
อ่า Alice ไปยืนนี่ไปยืนไปยืนไปกว้างกว้าง ถ่ายรูปได้
Nei, jeg vil ikke se det.
เราคิดว่าห้ามแบบ เบิ่งดูเบิ่งดู
นี่
ป้าป้าทางบาทดูได้ในเมืองลำบากนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
สามสี่
อย่าเพิ่งออกไปได้เพราะ
เย่ อ่า
น้องเรียน ไปเล่นไปถ่ายรูปกับลุง
Nei. Jeg
เออผมเบียร์เขาอุ่นมาเนี่ย ตายตายมันกล้าไอ้เนี่ย เมื่อนั้น
อืม
ตามไม่เห็นเขาอยู่ปะ เห็นเห็นนี่
มันแม่มันชื่อว่าห้างอะไร
นั่นไงชื่อมันอ่ะ
อ่านว่า
นี่เขียวๆอ่ะ
นี่
เออ ซินซินสเตมบูลาเกน
สเตมบูลาเกน
เขาไม่ให้ถ่ายรูปหรือเปล่าข้างในนี่ไงเขาไม่ให้
โอเค ไปเร็วๆเดี๋ยวครับได้แล้วนะครับ เต็มรถครับ
นี่
เบียร์
สมบัติ
เราห้ามถ่ายอยู่ในร้านนะครับ
เออ
ก็ซื้อมาแล้ว
ไว้ไว้เก้าลิตรไว้แดงไว้แดงหก ไว้แดงไว้แดงหกลิตรแอร์ไว้แดงหกลิตรไว้ขาวสามลิตร
แล้วก็
แล้วก็นี่ของมัก
เบียร์
สิงหา อันนี้อันนี้เบียร์หาจุดสองมาจากประเทศยังวะ
ไป
เออเป็นเบียร์
โอเค
Sweden
เดี๋ยวกลับบ้านไปอีกห้างที่ซื้อของกินนะครับ อันนี้มาซื้อเบียร์เฉยๆ ว้าไปไปหนาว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 
Inn i bil.
Førti, førtien, førtito,
Etter Volvo.
førtitre,
ชุบ
førtifire, førtifem, førtiseks,
ห้างเราจะไปซื้อของครับ
førtisju, førtiåtte, førtini,
โอ้ย
femti, femtien, femtito,
ปวดเงียวปวดตัวปวดขาแล้ว ใจกูก็ได้เป็นตะ
femtitre,
Det er bare å
คนขับรถ แต่ว่า
femtifire,
følge, følge etter dem, tenker jeg.
วาสกันยาย
Rett fram.
femtiseks, femtisju,
Skal du ned der til venstre.
femtiåtte, femtini,
Jeg tror det var veldig vanskelig å se på grunn av
seksti! Pappa, vi er framme!
farge.
Er vi framme?
Ja.
Å, det visste jeg.
ไปทางไหนเนาะบาท
Det var bare to minutter.
Jeg bare kjører ned.
มีมอในวิทยาลัยที่ดี
Nei, det er for, for, for deg her.
แข้งขาแม่
Bare rundt sånn inn. Da kan du det.
Er det den vi må
Venstre vikeplikt samme
Men nå er jo
som i Norge.
ja, nå er, ja, høyre, høyreregel er gjerne i Sverige òg. Ja.
På rundkjøring venstre, men høyre på
Ja,
เราจะไปซื้อของกินครับ
midt i. Det her ser jeg vikepliktskilt, da.
<laughs> พอดีนี่ไปซื้อแอลกอฮอล์มา เข้าห้างแล้วครับ
คนหลายชิบหายเลยว่ะสิบเอ็ดโมงแล้ว
ก่อนวันหยุดครับ เดี๋ยวห้างเขาจะปิดยาวกัน
Jeg hjemme er dit.
ก่อนคริสต์มาส
Eller?
อะไรเดี๋ยว
จอดแม่มทางพี่
Vi parkerer litt nærme her borte, da, så
Wow!
ดีอ่ะ
nærme fly.
จะ
Mamma, kan vi gå på fly?
เออยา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 
Fly.
โอเคไหม
Her. Rett ute.
Da den er veldig lett.
นี่บรรยากาศแถวนอกห้างนะครับ นี่ อยู่ร้อนมากครับ ตอนนี้ก็ อยู่ห้างที่ Sweden ครับ เราข้ามมา Sweden ครับ ฝั่งโน้นพระอาทิตย์ นี่ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงครับ เที่ยงวันดู ดูดวงอาทิตย์อยู่ตรงโน้นนะ ที่นี่คือเที่ยงวันนะครับ ปกติเที่ยงวันบ้านเรามันจะอยู่บนหัวนี่คือ จะค่ำแล้วครับ มันเวลามันน้อยนะ นี่สังเกต เที่ยงวันของเขาดู ดวงอาทิตย์จะตกแล้วครับ นี่เราขับรถข้ามมาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ มา Norway แล้วมาดูห้าง พาเด็กๆมาเล่น เขาก็เริ่มประดับคริสต์มาสนะครับ อันนี้เดินออกมาห้างนะฮะ นี่เดี๋ยว มันก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ <coughs> ไม่ค่อยมีครับ มีชูให้ดู ฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ มีสะพานไป ผ่านไม้ไปครับ นี่เที่ยงวันพระอาทิตย์จะตกดินแล้วครับ ข้างนอกนี่หนาวเนาะ ประมาณห้าองศานะครับ ห้าองศา เด็กๆก็เล่นกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในห้างเลยครับ ไปช้อปปิ้งกันนะครับ โอ้โห นี่บรรยากาศในห้างครับ เด็กๆก็เล่นรถไฟ จะเล่น Alice bye bye หน่อย bye bye
ฟังคุณเราแต่เลยว่าเขาก็ไป เกิดมันหลายไว้เด็กเราก็อยากมานำ
เจเลส
ไปเราก็อยากเราก็บ่ไปนำเราก็เลยเซ็งไงแต่ว่าไปฟังพูดต้องได้ขับรถไปไกล
สแกน ใส่บัตรอ่าไว้แล้ว let's go
บักลา คุณพูดมาไว้ถามพ่อปกติแม่ ปานยกเสียขานุ่งถึงโซฟา แล้วก็ไอ้ของ
บายบายหน่อยบายบายหน่อย <coughs> บายบายหน่อยเร็ว Alice บายบายหน่อย <laughs> สองนาที สองนาทีสองนาทีครับสี่สิบคน <coughs> สิบคนก็คูณสามจุดห้าไปครับ สามสี่สิบสอง
Det var det.
เน่ two minutes
Ja, to minutter er ikke lange, lenge. Short time.
two minutes <coughs> เล่บายบายก่อนบายบายด้วยบายบาย เรียบร้อย
En runde til. Nå stopper han, tenker jeg.
เย้เสร็จแล้ว มาห้างซื้อขนมครับ เยอะ เยอะนะครับ ขนม กตเตอรี่ เด็กๆชอบครับ เต็มนะครับฝั่งนี้
ร้านขนม norway
nittini kroner for ti sånne var billig. Skal ha sjokolade.
Ja.
nittini kroner.
โอ้
Ikke mye.
อ่ะ ตักครับ โคโคโค <coughs> ขนมหวานเด็กๆชอบครับ ตักนะครับ เด็กๆไปตักเองอย่างนี้นะครับ <coughs> ลอตเตอรี่ เยอะนะครับ นี่เป็นร้านขายขนมอย่างเดียวครับ <coughs> Alice ไหนหนูตักอะไร หนูเอาอะไร ไหน ไปตักเลย ตักให้ลุงดูหน่อย เอาไหน เอาไหนมา ไป หนูชอบกินอะไร อันนี้หนูชอบเหรอ นี่ประมาณ อันละสี่คน สี่กิโลกรัมไม่แน่ใจสี่คนหรือเปล่า ไหนไหน อ้าว ตัก ไปครับ เด็กๆตักขนม ลอตเตอรี่ มีถุงให้ใคร ของหวานเด็กๆชอบครับ เต็มไปหมดนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ เยอะมากนะครับ ขนม เพราะ norway ขึ้นชื่อขนมช็อกโกแลตอยู่แล้ว โอเค <coughs> นี่ขนมอะไร บลูนะ บลู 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 เป็นโค้กฮะ เด็กๆชอบครับ แต่ว่า กินไม่ได้ไม่ได้นะครับ อันนี้อะไรก็เลือกอยู่นะครับ <coughs> โอเค นี่เดี๋ยวเรามาเอาคันเอาเลนะครับ ไอ้กรัมนะ แล้วก็เดี๋ยวสอง สองชิ้นน่าจะลดนะครับ เล่ จะมันมีอันอื่น ก็ประมาณ สี่สิบโคน สองชิ้น อืม เด็กๆได้ยัง เด็กๆได้ยัง
Ja!
อ๋อของลุงต้า
Jag vill ha den, jag vill ha
หนูชอบไหมหนูกินไหมเนี่ย หนูชอบ
ไปไปพอแล้ว
เอ่อ เมื่อเช้าถ่ายอยู่ตรงนี้ครับ ดวงอาทิตย์ เก้าโมงเช้าครับ ยังอยู่ตรงนี้นะครับ เก้าโมงเช้ามัน มัน มันอยู่ตรงยอดต้นไม้ต้นนี้นะ เก้าโมงเช้านะ ที่เรามาถ่ายตรงนี้นะ เมื่อเช้าเนาะ นี่ห้างเดิม ที่เดินออกมาข้างนอกนะ นะครับ เก้าโมงเช้าประมาณนะเก้าโมงเช้าอยู่ตรงยอดนี้นะครับ ตอนนี้ประมาณจะบ่ายสอง บ่ายสองโมงเย็นก็คือเก้าโมงเช้าก็คือเก้าก็เก้านาฬิกาเนาะ ตอนนี้คือสิบสี่นาฬิกา ดวงอาทิตย์ดวงนี้ครับย้ายจากต้นไม้ต้นนี้ ยอดยอดต้นไม้ต้นนี้มายอดนี้ <laughs> คือถ้าไทยมันก็จะเป็นแบบโค้งงี้เนาะ ไม่มีรถนะครับ ไม่มีรถ <coughs> ดวงอาทิตย์ยังอยู่ที่เดิม ย้ายแค่ย้ายจากยอดต้นไม้ต้นนี้ไปที่นี่ <laughs> ถ้าดูเวลาแบบดวงอาทิตย์ที่ตรงหัวก็จะเที่ยงวันเนาะแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วครับจะไปซื้อปลาแซลมอนต่อครับตอนนี้ เราจะมาซื้อไข่
มีฟืนขายพร้อม
ไข่
ขายพร้อม
ที่เป็นฟาร์ม
อันนี้เป็นฟาร์มไข่
Har vi plass til egga bak, eller har vi
Mamma, kan jeg bli med?
Ja, ja,
Jeg vil bli med. Mamma, jeg
Nei, det trenger jeg ikke.
โอเค
Jeg leter, jeg har, jeg har te plass.
หนาว อันนี้มาที่ฟาร์มครับ เราจะมาซื้อไข่ S S J ไข่มาซื้อเองนะครับ นี่ นี่มาซื้อไข่ครับ มาซื้อไข่
มึงแกเขาขายฟืนมาน่ะ
หนาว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 
เป็นของจากบาทปุ๊บ
ปืนนั่น
เอ๊ะ
เอ้ย
เอ๊ะ
เจ
เอ๊ะเขาไม่หาเทเบ็ดแล้ว
มีไข่นะครับ
Tre brett?
เอ๊ะ
Nei, ikke, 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 ikke
เป็ด
Er det, er det hvite, eller?
Ja, en hvite, hvite, ja.
อันนี้ไข่เป็ดเหรอ
ไข่ไข่ธรรมดา
ไข่ไก่ จ่ายตังค์เอง
Ok. Sånn, er det
หนึ่งสองสาม Ja.
Du må trykke vis handlekurv.
Ok.
Nei, må du trekke først, kanskje?
Å ja. Sånn, ja.
Og så har du fire brett der nå, tror jeg. Har du det?
Tre.
Ja, det, men det stemmer ikke. Jeg kan trekke fra på rabatten.
Å.
Så hvis du trykker på den
Avbryt, eller?
Nei, det trenger du ikke. Du kan trykke på den her.
Kan vi skrive det?
Bra det hjelper.
To hundre og femti blir det da.
Til betaling.
Vi flytta inn her på torsdag.
Ja,
Så
egentlig vi pleier å ha avis.
Ja.
Ja.
มี
Men det er veldig enkelt det òg, men det er liksom å se hva er det folk misforstår, og hva er det man
Success ได้ไข่ แล้วครับ
Ja, det
trenger å få beskjed om.
Jeg, jeg vippsa før, vet du, så
Ja.
ผ่านแล้ว
Det er ni og fem, da.
Ja, takk. Det er veldig
โอเค กลับบ้านแล้วครับ นี่ฟาร์มนะ
เขาย้ายมาปกติมันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ข้างหลัง
โอเค กลับบ้านกันครับ